สวัสดีครับผมนายนราวิชญ์ อินยศครับ รหัสนักศึกษา 650610841 ครับวันนี้จะมาอธิบายโค้ดเกี่ยวกับ Path Planning ตัวของ RRT กับ RRT star ครับ โดยเริ่มต้นเราจะมีพารามิเตอร์ดังนี้ครับ เป็น 1 ก็คือเป็น map size ครับ เป็นพารามิเตอร์ที่ใช้กำหนดตัวของขนาดของ map ครับ แล้วก็ res ก็คือเป็น resolution ตัวของ grid map ครับ แล้วก็สองอันนี้เป็นตัวของทำที่เป็นค่าตัวเป็นค่า max ตัวของตัว grid map ครับ แล้วก็ go radius ก็คือเป็นค่าความคลาดเคลื่อนระหว่างจุด goal ครับ แล้วก็ max distance ก็คือเป็นค่า max ที่ระหว่าง node 1และ node 2ที่จะวาดเส้น edge ไปหากันได้ครับ พารามิเตอร์2นี้เป็นพารามิเตอร์ที่ใช้สำหรับตัวของ animation ของ Matplot เฉยๆครับ โหมดอันนี้คือสามารถปรับได้เป็น RRT หรือ RRT star ได้ครับ ซึ่ง RRT star จะมีพารามิเตอร์ที่ใช้อีกตัวนึงก็คือ search radius ครับ เป็นไว้หา node ที่ใกล้สุดในช่วงของ search radius ครับ โดยอันนี้เป็นตัวของ node structure ครับ ที่จะเก็บตัวของค่า index ค่า position ไว้ แล้วก็หาที่แล้วก็จะมีการเก็บตัวของ distance ไว้ด้วยครับ ฟังก์ชันนี้ก็คือเป็นฟังก์ชันที่แปลงตัวของ coordinate x y ให้ไปอยู่ในฟอร์มของ index ของ grid map ครับ แล้วก็ตัวของฟังก์ชันนี้จะเป็นฟังก์ชันที่ตัว detect ว่าตัว index ของ grid map อยู่ใน bounding ของ map ไว้หรือเปล่าครับ แล้วฟังก์ชันตัวนี้นะครับ populate node ก็คือเป็นฟังก์ชันที่ใช้สำหรับสุ่ม node ใน map เฉยๆครับ แล้วก็ตัว find node nearest ก็คือฟังก์ชันที่ใช้หา node ที่อยู่ใกล้กับ node ตัวหนึ่งมากที่สุดครับ Betham ก็คือตัวฟังก์ชัน Betham ก็คือเป็นฟังก์ชันที่ใช้ตรวจสอบตัวของเส้นนะครับว่าเส้นนี้ผ่านเซลล์ใน grid map อะไรบ้างครับ โดยจะมี 2 แบบก็คือเป็นแบบที่ slope น้อยกว่า 1 แล้วก็ slope มากกว่าเท่ากับ 1 ครับ ตัวของฟังก์ชันนี้เป็นฟังก์ชันที่ detect ว่า node 1เส้นระหว่าง node 1 node 2ครับว่ามีอะไรขวางกั้นมันไว้อยู่หรือเปล่าครับ แล้วฟังก์ชันตัวนี้เป็นฟังก์ชันที่ใช้หาระยะตัวของ node 1 node 2ครับว่ามันมีค่ามากกว่า max distance หรือเปล่า ถ้ามีค่ามากกว่า max distance จะใช้ค่าของ max distance ครับ แต่ถ้ามีค่าใกล้ใกล้กว่า max distance จะใช้ค่าระหว่าง node 1และ node 2ค่านั้นเลยครับ โดยเริ่มต้นเราจะสุ่มตัวของ x y ตัวของจุด start และจุด goal ครับ แล้วก็โค้ดส่วนพวกนี้ก็เป็นตัวของวาดตัวของ plot เฉยๆวาดตัวของกราฟเฉยๆครับ ตัว build path อันนี้คือเป็นเวลา RT มัน generate path ไปเรื่อยๆจนเจอถึง goal ครับ มันจะฟังก์ชันตัวนี้จะวาดเส้น node ที่ใกล้ที่สุด ขออภัยครับ จะวาด node จะวาด path ที่ระหว่าง จุด start ถึง goal ผ่าน node ที่ สามารถไปถึง goal ได้ครับ โดย ในฟังก์ชันอัปเดตครับจะเป็น ฟังก์ชัน สำหรับในการรันตัวของโปรแกรม RRT ครับ โดยเริ่มต้นเราจะสุ่ม node ใหม่ แล้วก็หา node ใกล้เคียงว่ามันอยู่ node ตัวไหนใกล้ที่สุดครับ แล้วก็หาว่า node ที่ใกล้ตัวนั้นจะมีระยะ distance มีระยะเกิน distance ไหมหรือไม่มีครับ แล้วก็อันนี้ก็คือเป็นเช็คว่า node 1 node 1 node 2มี obstacle อะไรมาขวางกั้นมันหรือเปล่าครับ โค้ดส่วนนี้จะเป็นส่วนโค้ดของ RRT ครับ ซึ่ง จะ ให้ parent ของ node จะเป็นตัวที่อยู่ใกล้ที่สุดเสมอครับ แล้วโค้ดตัวนี้ก็คือ RRT star ครับ ตัวของ parent ของมันจะที่ใกล้เป็นตัวที่ใกล้สุดแต่ต้องอยู่ในระยะของ search radius ครับ ซึ่ง โค้ดส่วนพวกนี้ก็คือทำเหมือนขั้นตอนที่พูดก่อนหน้านี้ครับ แล้วก็โค้ดส่วนนี้เป็นโค้ดที่ โค้ดสำหรับ RT ก็คือ เป็นเหมือนไว้ถ้ามัน node start ถึง goal แล้วมันมี node ที่ไปเจอ goal ได้ มันก็จะหยุดทำแค่นั้นครับ แต่ถ้าเป็น RRT star จะให้ generate node เรื่อยๆจนกว่าจะได้เส้นที่พึงพอใจครับ อันนี้เป็นตัวอย่างของ RRT ครับ เนี่ยครับเวลาถ้ามัน gen node ไปเรื่อยๆครับ แล้วถ้ามันเจอ node ของมัน ไปสามารถไปถึง goal ได้ มันก็จะ ไป node ที่ใช้ระยะทางสั้นที่สุดครับ โดยอันนี้ใช้ generate node ประมาณ 97 ตัว แล้วก็ระยะทางก็คือ 25.58 เมตรครับ อันนี้เป็นตัวอย่างของ RRT star ครับ แบบ มันถึงแม้มันจะเจอ node มันสามารถไปถึง goal ได้ มันจะไม่หยุดครับ มันจะ generate node ไปเรื่อยๆ เพื่อหาเส้นทางไหนว่ามันแบบ มันจะไปได้ใกล้กว่านี้ไหม หรือจะ ให้ทำให้เส้นทางมัน smooth ขึ้นครับ เนี่ยถ้ามันทำไปเรื่อยๆ มันจะได้เป็นแบบ เส้นที่เกือบจะตรงครับ ขอจบการนำเสนอเพียงเท่านี้นะครับ